ท่องขันนาควันแรกค่ะ เด็กๆมาสมัครประมาณห้าสิบกว่าคนแล้วค่ะ นี่ค่ะหลวงพี่สามค่ะ
พวกเธอ ออกเสียงเองให้คำดับกลับบ้าง
และนี่ค่ะหลวงพี่ล้นค่ะ
เริ่มตั้งแต่เอซ่าหังพันเต หนึ่งอย่าเพิ่ง นั่งดีๆนั่งตามสบาย
ปทเก้า จากวัดพระรามเก้าค่ะได้มา
นั่งตามสบายเออไม่เลย
ท่องขันนาคกับ
นั่งตามสบายเลย
ช่วยช่วยเด็กๆท่องขันนาคค่ะ
อ่า ออกเสียงพร้อมกันหนึ่งสองสามเอสาหังพันเต สุจิระปารินิมุตัมปิตังภะคะวันตังสรณังกัจฉามิ สามมันจะภิกขุสังคัญจะละเอยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินัยเยปปัจยัง
ในขณะที่
ละเทยังอุปสัมปทา
ผู้ปกครองจำนวนมากเลยค่ะเช่นกัน
ทุติยัมปาหังพันเต
ผู้ปกครองจำนวนมากเพื่อมา
สุจิระปารินิมุตัมปิ
ส่ง เด็กๆท่องขันนาคค่ะ
ตังภะคะวันตังสรณังกัจฉามิ
ณธรรมสถานวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะ
ธัมมันจะภิกขุสังคัญจะ
จะมีการบรรพชาในวันที่ สิบหก เมษายนค่ะ และจะถึงเวลาลาสิกขาก็วันที่ สามสิบ เมษายนนั่นเองค่ะ ต้อยตีวิทย์ค่ะ ต้อยตีวิทย์ก็ทำมาช่วยเด็กๆ
ชื่ออะไร เปลี่ยนชื่อ แอชตันเหรอ แล้วมีเบอร์มือถือไหม เบอร์ผู้ปกครองมีไหม ไม่รู้ว่าหาเบอร์ไหน ใครก็ได้สักคน เอาเบอร์ใคร เอาเบอร์ใครได้ อ่าจากเบอร์หน้า ข้างล่างเลยข้างล่างข้างล่างใต้ชิดกัน เออเบอร์เนี้ย อืม เออ ไปไปห้องหน้าโต๊ะหน้า โต๊ะหน้าครับ
และนี่อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ อันนี้ สามเณรเก่าค่ะ ที่ผ่านมานั่นเอง ช่วงนั้นดูอินเตอร์ใช่ไหมลูก ที่บวชอินเตอร์ไหมช่วงนั้น ภาคฤดูร้อนค่ะ สาธุครับ ชื่ออะไรนะคะ เบส น้องเบส ผอมลงนะลูก ยืดตัวครับ
ได้ดิไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะ อันนี้แค่แค่เป็นกลุ่มเอามาท่องเฉย ไปอยู่รวมกันเออก็ตามหมายเลข
ท่องได้หรือยังคะพระอาจารย์
เออ อันนี้
ยังใช่ไหมคะ
อันนี้ครับเบอร์หนึ่งแล้วเนี่ย
อ่า สาธุเจ้าค่ะ
อันนั้นไม่บวชแล้วนะก็เคยมาบวชแล้ว
นี่เขาเคยบวชแล้วค่ะ
ไม่ยาก
น้องเบสน้องเบส
แค่สี่หน่วยแค่นั้นเนี่ย ได้ไหมเล่า
และนี่อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ
อภินาดานาเวรมณี อปราธรรมจริยาเวรมณี อปราธรรมจริยาเวรมณี มุสาวาทา เวรมณี สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี
และนี่อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ
สุจิรปรินิพุตัมปี ตังภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมันจะ ภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหังพันเต
<laughs> กี่ขวบเนี่ยตัวเล็ก
ตัสสะภควโต ธัมมวินเย ปัปพัชชัง
เล็กสุดค่ะนี่เล็กสุด
ละเพยยัง อุปสัมปทาง ได้ไหม ตัวนี้จะจบเป็นวรรคหนึ่งนะ จะจบวรรคหนึ่งวรรคที่สองก็จะขึ้นทุติยัมปิ สุจิระปริสุจิยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิพุตตัมปิแล้วก็ไล่ไป
ใต้ติวิทย์ค่ะ ซ้อมน้องๆค่ะซ้อมท่องขันนาคกับน้องๆ
เราก็
นะ มาจริงนะ
สรณังคัจฉามิธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหังภันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมะวินัยเยปะปะจา ตติยัมปิ อาหังภันเต สุจิระปรินิพพุตังติ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ระเมยาหังภันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินัยเยปะปะจา
ใจเย็นๆเย็นๆไม่เอาไม่เอา
ต อาหังภันเต เต ปัจจังยาจามิ
ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินัยเยปัปปัจจังละเพยยังอุปสัมปดัง ทุติยัมปาหังภันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะละเพยาหังภันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินัยเยปัปปัจจัง ละเพยยังอุปสัมปดัง ตติยัง ตติยัมปาหัง
ต่อไปพวกเธอจงว่าแต่จากพระกระดาษ